กรณ์ ณรงค์เดชชมเปราะภรรยา เลือกคนไม่ผิด ได้ศรีริต้าเป็นภรรยาตระกูลหมื่นล้าน สวยสง่าออร่าไร้ที่ติจริงๆค่ะ แถมวางตัวดีมาโดยตลอดสำหรับริต้า ศรีริต้าเจนเซ่น ไม่แปลกใจที่สามีนักธุรกิจหนุ่มกรณ์ ณรงค์เดชจะทั้งรักทั้งหลงแบบสุดๆ แม้ตอนนี้จะมีพยานรักด้วยกัน1คนแล้ว แต่ดีกรีความหวานไม่ลดน้อยลงเลยค่ะโดยล่าสุดหนุ่มกรณ์ได้เผยคลิปสาวริต้ากับบทบาทลูกสะใภ้ตระกูลณรงค์เดชจูงมือคุณพ่อสามีเดินเล่นออกกำลังกายพูดคุยกันอย่างอบอุ่นเป็นกันเอง พร้อมระบุแคปชั่นว่าหนึ่งในเหตุผลที่รักผู้หญิงคนนี้หมดหัวใจ ทั้งนี้หนุ่มกรณ์ยังเอ่ยปากชมศรีภรรยาคนสวยอีกด้วยว่า ตอนแต่งงานไม่คิดว่าจะได้ภรรยาที่สุดแสนประเสริฐ ได้แม่ที่ดีของลูก แถมเรื่องธุรกิจก็ช่วยสามีได้ดีเยี่ยมอีกด้วยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ